สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะเฮอินนะคะ วันนี้พวกเราทีมงาน LINE WEBTOON กลับมาอีกแล้วนะคะ
แล้ววันนี้พวกเราจะมาแนะนำโรแมนต์แฟนตาซีเรื่องฮิตอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เรื่องอะไรคะวันนี้
เมื่อสามีจอมบงการของฉันเปลี่ยนไป
อ๋อ คู่นี้เริ่มต้นมาก็คือแต่งงานกันแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะนางเอกของเราเนี่ยได้ย้อนเวลากลับไปแต่งงานกับสามีคนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอ๊ะ อันนี้คือดีหรือไม่ดีคะเนี่ย
ตอนแรกอะก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ พอไปอ่านจริงๆอะกลายเป็นว่าฟินจิกหมอนเลยนะคะ
ว้าว งั้นเราว่าเริ่มเล่ากันเลยดีกว่าว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร
ได้เลยค่ะ เริ่มต้นเนี่ยคืออีดริสเนี่ยเป็นหญิงสาวที่น่าสงสารที่เกิดจากคนใช้กับขุนนางค่ะ เพื่อวงตระกูลแล้วก็เลยถูกบังคับให้แต่งงานกับแกรนด์ดยุคคาลิดผู้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดนะคะ
นอกจากถูกนินทาว่าร้ายแล้วเนี่ย แต่งงานได้ปีเดียวก็ดันถูกลอบฆ่าค่ะ แล้วก่อนที่จะตายเนี่ย สามีที่ไม่เคยสนใจใยดีกลับมาปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ฆ่าเธอเองกับมือค่ะ
โอ้ตายแล้ว แต่แทนที่จะตายนะคะนางเอกของเราอ่ะก็ดันถูกส่งย้อนเวลากลับมาในคืนแต่งงานของตัวเองเมื่อ1 ปีก่อนค่ะ และคาลิดสามีผู้โหดร้ายคนนั้นเนี่ยกลับเปลี่ยนไปเป็นเหมือนคนละคนเลยค่ะ กลายเป็นผู้ชายที่คลั่งรักเธอมากๆเลย
โอ้ทั้งที่เหมือนเรื่องราวจะไปดีแล้วนะคะ แต่ว่าอีดริสเองกันเนี่ยยังไม่กล้าเชื่อใจคาลิดค่ะ แบบนี้เนี่ยเธอจะกล้าฝากชีวิตไว้ที่เขาอีกหรือเปล่า ลองดูนะคะ
ติดตามอ่านต่อได้ในเมื่อสามีจอมบงการของฉันเปลี่ยนไปทุกวันพุธที่LINE WEBTOONค่ะ
งั้นวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ